สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ช่วง ปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมีนาคม การทำนายนี้ผู้จัดต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ถ้าเกิดว่าคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย ก็ให้มองคลิปวิดีโอนี้ผ่านไป เพราะว่าคนที่เกิดในเดือนพฤษภาอาจจะเกิดในปีหรือในวันที่ต่างกับคุณ ก็อาจจะกำลังเจอปัญหานี้ที่กำลังที่ที่เขาจะต้องเอ่อรับมือที่กำลังจะเข้ามานะ อันนี้ก็ให้คุณดูเอาไว้เพื่อ ที่จะได้ศึกษาแล้วก็รู้ว่า ชีวิตของแต่ละคนเนี่ย บางทีมันก็ไม่เหมือนกันต่อให้เราเกิดในเดือนเดียวกันแต่ว่า เวลาเกิดปีเกิดต่างกันชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วผู้จัดก็หวังว่าคุณจะใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์กับคุณ เพราะสิ่งที่ผู้จัดได้มองเห็น ในช่วงเวลานี้ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม มันจะมี สิ่งที่ คุณจะต้อง เอ่อหาความลงตัวนะแล้วคุณจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลาเนี้ยที่คุณกำลังคบกับใครบางคนมานานแล้วนะอันนั้นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญ คุณก็ดูว่าคนคนนี้ที่คุณคบอยู่เนี่ย เอ่อ คุณได้อะไรจากเขาบ้าง นะแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันเท่าเทียมกันไหม เพราะในเหตุการณ์นี้มองเห็นแล้วแหละว่าใครบางคนเนี่ยเริ่มที่จะคิดได้แล้วเพราะเป็นพลังงานของไพ่ห้าถ้วยนะแล้วก็บวกกับไพ่ควีน ถือเหรียญก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าคุณจะต้องตรวจสอบในเรื่องผลประโยชน์ว่าคนคนนี้ ที่เขาอยู่กับคุณหรือกำลังเข้ามาหาคุณเนี่ยนะเขา เอ่อมีจุดประสงค์อะไร ทีนี้ไพ่ อัศวินถือไม้เท้า ก็เป็นตัวแทนของคนที่เข้ามาเนี่ย เอ่อมองหาผลประโยชน์ แล้วก็เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังอะไรจากคนคนนี้ไม่ได้อะ ก็คือเหมือนกับว่าไปไปมามานะแล้ว ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ทางผ่านของใครบางคนก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการทำนายที่แบบว่าไม่ให้กำลังใจหรือว่าจะมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างนี้ ก็ทุกอย่าง ผู้จัดทำนายไปด้วยความซื่อสัตย์ตามไพ่ที่ออกมา แต่ว่าคุณก็ต้องนำไป พิจารณาเอาเอง ตรวจสอบความสัมพันธ์ของคุณว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผู้จัดพูดหรือเปล่า นะเพราะว่าแนวโน้มของไพ่เนี่ยเขาออกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ไพ่ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ไพ่สามเหรียญบวกกับไพ่ เด็กถือถ้วยเนี่ยนะ ก็เป็น ความสัมพันธ์ที่ มันไม่มีความมั่นคงหรือว่าชัดเจน การพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยนะ ถ้าคุณคาดหวังจากเขาเนี่ย อบอกได้เลยคุณจะคาดหวังอะไรไม่ได้มาก คือคุณจะผิดหวังอะ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่กำลังเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวม สำหรับคนที่เกิดในเดือนเอ่อพฤษภาคม ก็อาจจะเป็นคุณที่กำลังเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งอยู่หรือว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกเขาเอาเปรียบ อันนี้ก็ ผู้จัดมีหน้าที่ทำนายไพ่แล้วก็ให้คุณอะ เอากลับไปคิดดู ว่าอะไรที่คุณจะได้เปรียบเสียเสียเปรียบหรือว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เอาเปรียบใครอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาจริงใจเขาให้ผลประโยชน์กับคุณอะ คุณก็ต้องเอ่อ รักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ นะแล้วก็ เราก็ต้องดูอะว่าใครดีกับเราเราก็ดีกับเขาอย่าไปเอาเปรียบจนทำให้ คนที่เอ่อเคยคิดดีกับเราหรือหวังดีกับเราเนี่ยจนเขาเนี่ยหมดกำลังใจเพราะอันนั้นเป็นพลังงานของไพ่ห้าถ้วย เพราะเหมือนกับว่าเขาคิดที่จะ จบแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขา โดนเสียเปรียบ นะถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลาถ้าอยู่มีความสุขดีอยู่ก็ไม่เคยคิดที่จะนึกถึงเขา และถ้าเมื่อไหร่มีปัญหาหรือว่าเออไม่มีทางไปก็จะย้อนกลับมาอะไรประมาณนี้ ก็ไพ่อัศวินถือเหรียญ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเอ่อ ปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ไอ้ที่ว่าถือเหรียญหรือว่าที่คุณเห็นว่าโอ้โหเหรียญเยอะแยะอะไรเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยถ้ามันมาอยู่ในพลังงานไพ่ในด้านลบอะที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณก็หมายความว่าสิ่งที่คุณควรมีหรือว่าควรที่จะต้อง เอ่อปกป้องรักษานะผลประโยชน์ อันเนี้ยไม่ใช่ว่ามีใครจะเอามาให้คุณ ไม่ใช่มีพระเอกขี่ม้า ดำขี่ม้าขาวแล้วก็เขาจะมามอบความรักมอบเงินทองของขวัญให้คุณ อันเนี้ย เอ่อบอกได้เลยว่าให้คุณน่ะ คิดใหม่อีกทีนึง แล้วก็ การที่ใครบางคนเนี่ยนะกรณีว่าคุณเคย เอ่อแยกกันอยู่ไปแล้วผิดใจกันหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่อ่ะคุณไม่ได้รับความเท่าเทียมหรืออะไรพวกนี้นะ แล้วการที่เขาจะกลับมาทำดีกับคุณเดี๋ยวเอ่อ มาพูด เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องที่มันมีผลประโยชน์เอานู่นเอานี่มาทำให้รู้สึกว่าเขานะคิดถึงคุณนะอะไรอย่างเงี้ยมีความหวังดี ก็บอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นการสร้างภาพ เพราะบวกกับ พลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วย ก็มิตรภาพครั้งเนี้ยมันมันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ล้วนๆไม่ใช่ว่าความรักความจริงใจ แล้วส่วนไพ่สามเหรียญนี่ก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะเอาผลประโยชน์มาล่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังการถูกเอาเปรียบในความจริงใจจากคนคนนี้ ที่เขาสร้างภาพอะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเขามี ผลประโยชน์อะไรธุรกิจตัวนู้นตัวนี้เข้ามาชวนคุณไปร่วมทำหรือว่าอะไรพวกนี้นะก็บอกได้เลยว่า ไพ่ อัศวินถือเหรียญเนี่ย เขาบอกให้คุณน่ะต้องตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูง คนใกล้ตัว หรือว่าคู่ครองของคุณน่ะ คุณก็จะต้องมีความชัดเจนในเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลง อย่าทำอะไรโดยปากเปล่าอันนี้ก็ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนแห่งความรักก็ตาม บางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าจะต้องเอ่อสมหวัง กับความรัก ทุกครั้งเสมอไป แต่ถ้าเกิดว่า คุณอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่า คุณก็ผิดหวังในความรักความสัมพันธ์และต้องการที่จะแยกตัวออกมา แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งกลับมาเนี่ย แล้วเอ่อ มาในช่วงวาเลนไทน์หรืออะไรก็ได้ที่เขานึกถึงคุณอ่ะ ก็บอกได้เลยว่า เขานึกถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้จากคุณเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยหัวอ่อน อันนี้ก็อย่าคิดว่าผู้จัดซ้ำเติมนะ ให้คิดว่าคุณเป็นคนดี แล้วการที่ พลังงานของไพ่เนี่ย ที่เขา เปิดออกมาให้คุณเห็นแล้วให้ผู้จัดเนี่ยได้ทำนายก็หมายความว่า คุณเนี่ยเป็นคนสำคัญสำหรับ เบื้องบนที่เขาต้องการให้ผู้จัดเนี่ยสื่อสารให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องการถูกเอารัดเอาเปรียบ ถ้าคุณแค่สงสัยว่าเอ๊ะคนคนนี้กลับมามีจุดประสงค์อะไร หรือว่าคุณจะให้โอกาสเขาดีไหม ก็บอกได้เลยว่า เขามาเพราะผลประโยชน์เท่านั้นเอง ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะได้ผลประโยชน์อะไรจากคนคนนี้ไหม ถ้าได้ก็ลองคบกันไป แต่ถ้า ดูแล้วเนี่ยมันมีผลเสียมากกว่าผลดี ก็ขอให้คุณทบทวนอีกที เพราะว่า ไพ่เนี่ยก็ยืนยันให้คุณได้เห็นเลยว่าคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องติดต่อกับคุณ คนที่เคยเอ่อเอาเปรียบคุณแล้วคุณก็ให้โอกาสเขา ตอนนี้ก็กลับมาอีก เขาก็จะมาทำในรูปแบบเดิม ก็ขอให้คุณน่ะมีสติกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ